เดี๋ยวพามาดูส่ง งานหน้าร้านนะครับสำหรับ แซด ทู พามาดูคันนี้ส่งให้ วันนี้ลูกค้าก็จะมารับรับรถกลับบ้านนะครับเดี๋ยวช่างกลับกล้องแล้วก็ ก็ตัวนี้เป็น แซด ทู เนาะอย่างที่ ช่างให้ดูไปก็คือลูกค้าต้องการเป็นเบาะสีแดงนะครับช่างจัดการให้ แล้วก็ โหลดหน้า โหลดหน้าไปสองนิ้วนะครับ หน้าสองนิ้ว แล้วก็ โหลดหลังอันนี้ใส่ ใส่ขาตั้ง ขาตั้งกึ่งนะครับตัวนี้ใส่ขาตั้งกึ่งแล้วก็โช้คด้านหลังโช้คด้านหลังเป็นของตัวแกสซี่นะโช้คด้านหลังเป็นของแกสซี่แบบนี้เลย ตัดแดงนะแดง ส่วนใหญ่เราจะตัดแดงทั้งคันนะก็ ส่งงานให้พี่เขามารับรถเนาะ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับ สเต็ปแบบเบาๆนะสเต็ปแบบเบาๆสามารถเอาไปเสียบชาร์จแล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับส่วน ท่านใดอยากได้ รุ่นไหนอยากได้สีไหน ทักช่างมาได้เนาะ มีหลายรุ่น นะครับ ชอบคันไหนทักช่างมา